หน่อยเลย
เออนั่นหน่อย
ครูคักบ่
หน่อยหนึง
วินคักบ่ สุดยอดโอ้
เอาเสียงเหรอ หืม โอ้เราไป
รถไฟบับไปเที่ยวในฟ้าสบายดีพี่น้อง อ่าครูคิวก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องต่อจากคลิปอ่าแกะกล่องของฝากอันก่อนหั่นพี่น้อง ก็กล่องตัวนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วเดี๋ยวมาแกะเบิ่งนำกันว่ามีหยังแต่ว่าก่อนสิแกะตัวนั้นมาเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้องครูคิวกลับมาบ้านแต่ละเทื่อก็ต้องประมาณนี้แหละต้องได้เป่าหนึ่งเพราะว่าเครื่องมีหลายคนสั่งได้แม่ยกแม่ย่อพ่อยกพ่อย่อสั่งแล้วก็อีพ่ออีแม่แล้วก็แม่ครูวินน้องสาวสั่งโอ้เครื่องมายุมายะก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นแต่ละเทื่อกลับบ้านนี่ต้องใช้เป่าตัวนี้พี่น้องใช้ข้อรถแล้วก็ถ้ามีเครื่องก็ต้องใช้ท้ายรถจังซี่นะพี่น้องหาเบิ่งกันเนาะ ก็กำลังกะกะเกียมสิเฮ็ดปีใหม่โอ้โหอยู่นำกันหลายคนเนาะอีพ่ออีแม่อยู่นี่เบิดแหละอันนี้นี่แม่นแม่ครูวินสั่งเอามาให้ลูกกินเด้อว่าซั่นเออมักเกียงมักสมมันแหละ กิโลสามพันได้พี่น้อง กิโลสามพันกีบ สามพันกีบถืออยู่ จักบาทวะ เจ็ดสิบแปดบาทเนาะกิโลนึงเจ็ดสิบแปดบาทพี่น้องมักสมหนึ่งกิโลว้าวจักมาแต่ไทยบ่ฮู้อยู่ตลาด อ่ะครู เอาของลูกนะเอา อันนี้เป็นของตัวติสู้นี่สั่งนี่อันนี้ก็เครื่องเอามาทานให้ลูกสาวหั่นลูกสาวเกิดมาแล้วเสียหั่นนะ เอามาทานซ้อมว่าซั่นนี่อันนี้ก็เป็นของแม่ยกเป็นมุ้ง มุ้ง ครอบครัวว่าซั่นมันว่าหกฟุตเอาแม่ยกมาเครื่องมาเปี้ยเข้ากล่องตัวสบายดีกล่องได้จะขนาดใดนะ <laughs> อ่ะเอาเอา <laughs> เพิ่นฝากเงินไปพี่น้องบ่แม่นกูเกือซื้อมาให้เพิ่นได้ฝากเงินไป ผักกะหล่ำปีก็หนึ่งหัวแม่ครูวินบอกเอามาเฮ็ดหยังฮู้บ่แหละอ่ะแม่ครูวินมารับเครื่องแม่ <laughs> อ่านให้เอ้ยให้ลีเอ้ยสู้ สู้ อันนี้ให้เอ้ย อันนี้ก็คือเครื่องตัดหยิบเพิ่นนั่นแหละของน้องสาวเอา มันยังอีก ก็มักแตงหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมก็สิบพันกีบพี่น้องสิบพันกีบก็ สามสิบกว่าบาทเนาะอ่ะ โอ้ยมายุมายะ นี่อันนี้ก็ของแม่ครูวิน ยาหนวดผมยาสระผมเอา
จะผ่านอะไร
ก็อันนี้พี่น้อง ปีกไก่แม่ครูวินจะมาต้มเส้นกินมาสั่นอ่ะสู้
จะหนามาเหมือนเราอะ
นี่อันนี้ยางรถต้องแห่ป้าไว้ซื้ออยู่ตลาดจีนพี่น้องสิบห้าพันกีบ ยางตีนรถสิบห้าพันกีบ
อย่างอ่ะมือข้าง
อันนี้มัน สู้อันนี้มันของน้องสาวอันนี้สั่งอยู่ออนไลน์สิน
คิดว่าเมื่อไหร่ก็
เอา
เหมือนเห็นอย่างนั้นนี่มันคือนี่มันสองเมนทางช้างแต่ตัว
อ่าอันนี้ก็คือ เครื่องของ ลูกชายสุดที่ฮักครูวินเนาะที่เอ่อ พี เอส แล้วก็
ปีมึงแม่สุดท้าย
เอ่อ พี เอส ฝากมาให้เนาะ พี เอส ฝากมาให้ กับเอ่อ กับ พอพอใหญ่แหลมอยู่ที่บุรีรัมย์ได้ฝากมาให้เอาครูวิน วินของลูกนะมาเอาไว้ ไปไว้อันนี้มาอยู่ไม่ยากพี่น้อง ครูของลูกนะมาเอา อ่าอันนี้ของครูวิน มียกเอาอันเอาเอามีดมาแก้ในเบิ้งมีมียังแด มาเบิ้งนำกันนะพี่น้องเนาะโอ้ย ของฝากปริศนาครูคิวกับผู้ฮู้ว่ามียังอยู่ในนี่แต่ว่ากล่อง
จอแบนประจัก
กล่องทางนอกนี่ผ่านมาหลายนำหลายหวยแล้วเพิ่นอันคนได้เห็นก็ว่าแม่นดิจิตอลทีวีว่าซั่นแต่ว่า อ่าเจ้าของผู้ฝากมาก็คือเป็นพ่อฮักครูคิวเองอยู่ที่ ปทุมธานีเนาะพี่น้องปทุมธานี อำเภอลำลูกกา อ่า พ่อพงศวรรณแสนล่านะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันขอขอบใจหลายพอกลับมาลุ้นนำกันแต่ว่าพอบอกว่าเป็นของครูวินว่าซั่นเนาะของครูวินมาเบิ่งนำกัน ใส่แกะทางในบ่สู ทันทันทันจะเอเอเอพี่น้องอ่าเบิ่งนำกัน นี่คือ เป็นเสือ อ๋อ โอเคโอเค พอผู้ฝากมาว่าเอามาเบิ่งเนาะอันอยู่บ้านเฮามีอัน มีผู้หญิงแบบกำลังเป็นสาวบ่ แบบสามารถใส่เครื่องแบบนี้ได้หั้นนะเดี๋ยวสิให้แม่ยกไปจัดแจงเบิ่งเนาะว่าไผใส่ได้แด่ พี่น้องเสื้ออ่ามาสู้จัดการด้วยตัว อันนี้เป็นของครูวินตัวนี่ ว้าว พี่น้องโคโคโค เฮ้ย วิน มาเอาที่มาเอาที่ โค
ไปก็ไปเที่ยวนะ โอ้
ครูวิน <laughs> อ้าวเราหายยังฮะ เราหายยัง
ตุ๊กตาบาร์บี้
<laughs> ครูวิน โคโคโค
มาตุกตกเนี่ย ไว้เอาไว้ล็อกมัน
ครูมันลูกกันนะครู มันลูกกันนะอันนี้โอ้อันนี้เป็นชุดกีฬาพี่น้องก็น่าจะเอาไว้เป็นของขวัญปีใหม่ให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่บ้านเรานี่แหละ เอาเบิ่งอีพออีแม่นุ่งได้ตัวใดอ้ายน้องนุ่งได้ตัวใดอ่ะให้แม่นี่จัดการ อู้ อันนี้ก็เป็นเสื้อกีฬาพี่น้องเสื้อกีฬาเอ้ยโยว้าว นี่อันใดอันนี้ของผู้หญิงเด้อสู่ นี่ อันนี้ของของผู้หญิงบ่ของผู้ชายบ่ เนาะ เสื้อเสื้อตัวนี้ พ่อ เอ้ยอันนี้ครูคิวอ่านบ่ออกอ๋อเสื้อตัวนี้พ่อซื้อให้ครูคิว นะครับจะใส่ได้ไหม พ่ออ่ะ พ่อก็ไม่รู้อ๋อเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามขอบใจหลายเด้อพอเด้อ ได้ได้พี่น้อง อันนี้ครูคิวใช้ได้อยู่เดี๋ยวสิสิใช้แล้วขึ้นหน้าปกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ อ่ะ แล้วก็มีจดหมายน้อยมาพร้อมพี่น้อง พ่อแสนล่าพงศวรรค์ปทุมธานีสวัสดีครับครูคิวพ่อได้ส่ง ของมาให้ครูคิวขอให้ครูคิว ตัดสินใจจะให้ใครก็ได้ที่ ดูแล้วเหมาะสมหรือใส่ได้ หรือ เอ่อ หรือคนนั้น เต็มใจรับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับ ตัวเขาเพราะพ่อไม่รู้ว่าใครหุ่นขนาดไหนถ้า อาจจะบอกบางทีเขาอาจใส่ไม่ได้พ่อเลยให้ครูคิวตัดสินใจแล้วแต่จะเห็นเหมาะสม อืมจะญาติพ่อแม่หรือใครในหมู่บ้าน ก็ได้ ตามใจครูคิวนะครับ ครั้งต่อไปพ่อจะส่ง ของมาใหม่ ขอคิดดูก่อนว่าจะส่งอะไรพ่อขอให้ครูคิวและครอบครัว ญาติพ่อพ่อแม่พี่น้อง จงมีแต่ความสุข อืม เอานึกสิ่งใดขอให้ได้ดัง หมายนะครับ สอบบรรจุให้ได้ในเร็ววันโอ้ขอบใจอะไรพอสอบบรรจุให้ได้ <laughs> พ่อรัก ครูคิวครูวินทุกๆคนนะครับ พ่อขอเป็น กำลังใจให้ครูคิวสู้ๆและติดตามคลิป ครูคิวตลอดไป ว้าวสิ่งใจร้ายพี่น้องนี่คือจดหมายที่พ่อพงศวรรณแสนหลาปทุมธานีเพิ่นได้อ่าฝากมาในกล่องก็มี เนื้อในดังที่ครูคิวได้อ่านไปเนาะพี่น้องอยู่มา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 พออยู่มาพอโอ้ยตาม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  <laughs> จากอ้ารถผิด <laughs>
ไม่ล่วงนะ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาพอแล้วตาพอโอ้ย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 
มันหนีคุณมันหนีเนาะ มันหนีมันอยากหนีก็ถึงมันหนี
ครูคิวจะให้อีแม่เลือกเบิ้งแล้วก็จัดสรรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านลำยาวนั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าอ่า จะให้เป็นของขวัญวันปีใหม่วันสงกรานต์เลยพี่น้องอ่าครูคิวกับอีแม่สิเบิ้งว่าอ่าพี่น้องอยู่เฮือนใดหรือว่าอ่าเสื้อตัวใดทรงตัวใดมันเหมาะสมว่าไผจะใส่ได้หรือว่าเขาเต็มใจอยากได้หันครูคิวกับอีแม่จะไปมอบให้อ่าบ่ว่าจะเป็นพี่น้องปองปายอยู่อ่านี่เฮาก็สิให้เพิ่นเลือกเอาไปใช้นะพี่น้องเนาะแล้วก็เบิ่งอีพอว่าใช้ได้ตัวใดแด่ อ่าแล้วก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายสำหรับจดหมายที่มีเนื้อในบอกว่าขอให้สอบบรรจุรัฐกรได้ <laughs> คือครูคิวก็หวังว่าจังนั้นแหละก็อยากได้ไวๆจังไดพี่น้องก็ต้องขอให้พอพงศวรรณแสนลาจงมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงนะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บในวันสงกรานต์ปีใหม่ที่จะมาถึงนี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็ความสงบในครอบครัวหั่นแหละจังซั่นครูคิวแล้วก็บรรดาอีพ่ออีแม่ก็ขอลาไปก่อน เอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะพี่น้อง สบายดี